สวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่คลองอึ่งอ่าง เย้ คางอึ่งอ่อง เย้ คางอึ่งโอ่ง เย้ คลองโอ่งอ่าง เย้ ถูกแล้ว ก็นั่นแหละครับ วันนี้เราอยู่กันที่คลองโอ่งอ่างนะครับ เราจะพาทุกคนมาดูบรรยากาศ เข้ามากันในกล้องหน่อยดิ แล้วก็พามาดูว่าแถวนี้มีอะไรนะครับ จริงๆ ตรงนี้มันจะเปิดให้เป็นเรือคายักพายเล่นในคลองนะครับ แต่ว่าตั้งแต่ช่วงโควิดมาเนี่ย มาเลยทำให้ต้องปิดบริการนี้ไปก่อนนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรครับผม เพราะว่าพอเราจะใส่เรือเข้าไปในคลิปนี้ให้ครับผม สาม สอง หนึ่ง
ทำอะไรก็ได้กูไม่ได้ขอตังค์ใคร
Love is love. Love is love. Adios. Love is love. Love is love. Adios.
หลังจากที่เราเดินมาพักหนึ่งแล้วเนี่ย เราก็เริ่มที่จะเหนื่อยครับ มีแผนว่าจะไปหาซื้ออะไรกินครับ อันนี้ก็เป็นร้านที่ผมมาทุกรอบก็คือยังไงก็ต้องกินทุกรอบนะครับ โอ้โห
โอ้อร่อยไม่ใช่ไหมครับ
ปากบวมอะ เราถึงโซนร้านอาหารกันแล้วครับนะตอนนี้เราจะพาไปดูว่า มีอะไรน่ากินบ้างนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน Mama Restaurant นะครับ เป็นร้านอาหารอินเดีย ซึ่งเรามี plan ว่าจะไปกินแต่ว่าดูจากในกล้องแล้วก็น่าจะเห็นนะครับว่าคนค่อนข้างเยอะมาก ถ้าเรามีโอกาสได้เข้าไปกินเนี่ยจะมาถ่ายให้ดูว่าอาหารเป็นยังไงอร่อยขนาดไหนลูกค้าถึงได้เยอะขนาดนี้นะครับ
Love is love.
สำหรับพื้นที่ตรงนี้นะครับก็เป็นพื้นที่ประติมากรรมเขาเรียกว่าอะไรจิตรกรรมเหรอเรียกได้ว่าเป็นงานแบบว่างานศิลป์งานอาร์ตนะครับก็มันพื้นที่อยู่ข้างหลังผมถ้าเพื่อนๆแบบชอบหรือว่าอยากที่จะมาถ่ายรูปเนี่ยก็สามารถเดินมาถ่ายกันได้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับเราพาเพื่อนๆมาเที่ยวคลองอึ่งอ่าง
เย้
คลองอ่างโอ่ง
เย้
คลองโอ่งอ่าง
เย้
ถูกแล้วนะครับก็ยังไงขอฝากรายการ เมื่อนักทำ CG มาเที่ยวจุดๆๆไปด้วยนะครับซึ่งในวันนี้เป็น
คลองอึ่งอ่าง
เอ้ย
คลององอ่าง
เอ้ย
พอแล้ว
อ่ะถูกแล้วเหรอ
เออ
ยังไงเจอกันคลิปหน้าเราจะพาไปที่ไหนคุณจะเจอ CG อะไร รอชมครับ
แล้ว ใช่
ปิดยังไงดีคลิปนี้ต่อยกล้องไหม
พอแล้วเหนื่อยทำ CG แล้วใช่ครับ
หนึ่งสองสาม